ดีจ้าเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมเลยนะจ้าวันนี้ก็ มาเจอของดีหรือว่าของไม่ดีก็อยู่ที่เรามองนั่นแหละจ้า วันนี้ก็มาเจอต่อก็ไม่รู้ว่าเป็นต่อหัวเสือหรือต่ออะไรนะจ๊ะ สภาพก็ กำลังก่อร่างสร้างรังนะจ๊ะตอนนี้ อันตรายมากๆเราจะต้อง ระมัดระวังนะจ๊ะ อันนี้เสมอจันทร์ก็ใช้ไม้เซลฟี่ยกสูงขึ้นไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงมากเพราะว่าถ้าเกิดต่อพวกนี้ บินลงมาและทำร้ายเสมอจันทร์เนี่ยก็จะเป็นอันตรายได้ แต่ก็ เราก็คิดว่าเราจะไม่ถูกทำร้ายนั่นแหละจ้า ก็ตอนนี้ก็ต่อก็ทำการสร้างรังแล้วก็ เริ่มสร้างครอบครัวนั่นแหละจ้ะ ก็ต้องระมัดระวังในการเข้าใกล้นะจ๊ะต่อชนิดนี้ ที่สามบานเท่ากับเป็นแบบว่าต่อ จักต่อหัวเสือจักต่อยังดอกจ้า <laughs> ก็เป็นต่อนั่นแหละจ้า ก็อันตรายมากต้องระมัดระวังให้ดีจ้า อันนี้ก็ กำลังจะสร้างครอบครัว มันก็มาอยู่ในบ้านของคนนะจ๊ะ ในป่าเขาก็มีเหมือนกันแต่ที่เห็นอยู่นี้คือต่อมาสร้างอยู่ที่ หลังคาบ้านของคนที่หมู่บ้านใกล้ๆที่เสมอจันทร์พักพำนักอาศัยอยู่นั่นแหละจ้า ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะจ้าถ้าไม่ระมัดระวัง ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้และสามารถ นำไปใช้เป็นโทษได้นะจ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นรังใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นรังใหญ่นี้ก็ถือว่ามีอานุภาพมากมายเหมือนคำกล่าวที่ไว้ว่า อย่าดูถูกว่างูตัวเล็กอย่าดูถูกว่าเป็นพระราชายังเด็กอยู่ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าสิ่งต่างๆนี้ล้วนจะเจริญเติบโตต่อไปจะให้ ผลทางด้าน บวกหรือด้านลบก็เราคนที่มาเจอต้องฉลาดการใช้ชีวิตนั่นแหละจ้า โอ้อันตรายอย่างยิ่งนะจ๊ะเข้าไปใกล้อีกก่อนจ้า ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดเชดเข้ามาอีกหน่อย ต่อเกือบร้อยกำลังมาคอยอยู่ที่นี่ ชิดชิดมาอีกนิด ชิดชิดมาอีกหน่อย อันตรายมากจ้า ก็จะต้อง ระมัดระวังนะจ๊ะ ตัวบินออกมาก็บินออกมานะจ๊ะ ตัวยังอยู่ก็ยังอยู่ จ้าเสมอจันก็นำมาให้ดูกันนะจ๊ะเป็น อีก สิ่งหนึ่งของเรื่องราวต่างๆในชีวิตจ้า <laughs> ก็ ความสุขก็เกิดจากการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือความรู้หรือต่างๆนานานี่แหละจ้า ขอ บ๊ายบายนะจ๊ะต่อ ขอให้ต่อมีความสุข <laughs> จ้าก็พูดกันไปจ้า เรื่องราวในต่างๆในชีวิตมีทั้งความสุขและความทุกข์ผสมผสานกันไป ต่อตัวนี้ก็เหมือนกันจ้า ขยับเข้าไปไกลอีกนิด ชิดๆเข้าไปอีกหน่อย ต่อเกือบร้อยกำลังมาอยู่ที่นี่ ชิดๆไปอีกนิด ชิดๆไปอีกหน่อยก็ ไม่ได้เจอหน้าเสมอจันทร์ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ <laughs> จ้าก็ถือว่าเป็นเสมอจันทร์ก็อยู่ในวิดีโอบ่อยแล้วก็ให้ต่อเขาเป็นพระเอกเนี่ยเขาอยู่บ้างจ้าเสมอจันทร์ก็อาจจะพูดไม่ถูกว่าเป็นต่อยี่ห้ออะไรหรือชนิดอะไรจ้าแต่ก็นำมาให้ดูในเช้านี้สบายๆจ้า เจอกันในคลิปหน้าจ้าเรื่องราวดีๆของต่อ ตัวนี้นะจ้ากลุ่มนี้ครอบครัวนี้จ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า